สวัสดีค่ะ วันนี้พอมีเวลาเลยจะมาแพ็คข้าวกล่องให้ทุกคนดูกันค่ะ วันนี้ลูกค้าสั่งมาเป็นแบบสองกับนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ กับที่เพิ่มเข้ามานะคะ อันแรกนี้จะเป็นปลาทอดกรอบค่ะ เราจะมาแพ็คตัวปลานี้ก่อน ปลาที่ร้านจะใช้เป็นปลากระพงนะคะ จะเพิ่มให้ทั้งหมด ห้า ชิ้นจุกๆค่ะ แต่ละชิ้นเนี่ยไม่มีก้างนะคะ เป็นเนื้อล้วนๆค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย ระหว่างที่เราแพ็คตัวปลากรอบอยู่นะคะ ในครัวก็กำลังทำตัวกับข้าวเมนหลักอยู่ค่ะ วันนี้มีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน ก็คือกุ้งผัดผงกะหรี่ ไก่ผัดพริกไทยดำ แล้วก็เนื้อผัดเครื่องแกงค่ะ อันนี้ใส่เข้าไปเลย ใส่ต่อทำเวลาหน่อยเร็ว พอใส่ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาตักข้าวแพ็คต่อค่ะ อันนี้ใช้เป็นข้าวหอมมะลิ ข้าวเบญจรงค์อย่างดีเลยนะคะ เม็ดข้าวจะเรียงสวยไม่แฉะค่ะ เราพยายามเกลี่ยให้ข้าวไปด้านซ้ายนิดนึง เหลือพื้นที่ไว้ทางด้านขวาค่ะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่พวกผักแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆค่ะ วันนี้จะเป็นพริกน้ำปลาแล้วก็เป็นน้ำจิ้มที่เอาไว้ทานกับของทอดค่ะ ข้าวนี้กะไว้แล้วนะคะ นับตามจำนวนที่แล้วประมาณสิบ วันนี้ สิบห้า กล่องค่ะ สิบห้า ที่ ตกกล่องหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม ทัพพีค่ะ แล้วแต่น้ำหนักมือเราเลย แต่ว่าแน่นรับรองว่าอิ่มจุกแน่นอนค่ะ ข้าวร้านนี้ โอเค ใส่เรียบร้อยค่ะ ดูแอบชะเง้อดูได้ไหมเนี่ยว่ากับข้าวเสร็จหรือยัง ตักข้าวจะเสร็จแล้วนะ โอเคค่ะ เรียบร้อย กับข้าวก็มาค่ะ อันนี้เป็นกุ้งผัดผงกะหรี่ค่ะ หนึ่งที่เราจะใส่กุ้งให้ถึงห้าตัวด้วยกันนะคะ พยายามเกลี่ยให้เท่ากันทุกกล่องค่ะ ถ้าเกิดว่ากล่องไหนดูน้อยกว่ากล่องก่อนหน้าก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราเติมให้ทีหลังทุกกล่องค่ะ เดี๋ยวมันจะมีเหลือพวกผักพวกไข่เนี่ยให้เราเติม แต่ที่แน่ๆกุ้งต้องได้ห้าตัวทุกคนค่ะ ทุกกล่อง โอเค ใส่เรียบร้อยค่ะ ค่อยๆใส่ไป เมนูนี้เป็นอีกเมนูที่ทานง่ายค่ะ รสชาติไม่เผ็ด เด็กก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานดีค่ะ เราก็พยายามเกลี่ยทุกกล่องให้เท่าๆกันต่อไปนะคะ แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วค่ะ ตักเข้าไปเช็คกุ้งครบไหม โอเค ส่วนที่เหลือเราก็จะแบ่งให้เท่าๆกันทุกกล่องค่ะ ตามด้วยไก่ผัดพริกไทยดำค่ะ ใส่เน้นพวกเนื้อไก่ลงไปก่อนค่ะในแต่ละกล่อง แล้วเราก็จะตามด้วยผักแล้วก็พวกน้ำค่ะ เมนูนี้ก็รสชาติทานง่ายค่ะ อร่อย ใช้เป็นเนื้อส่วนอก จะไม่ค่อยมีมันไม่ติดหนังค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ มีความเผ็ดพริกไทยนิดๆ ไม่เผ็ดมากค่ะ คนไม่ทานเผ็ดก็ทานได้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ พยายามแบ่งให้เท่ากันทุกกล่องเลย ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะเอามาเติมค่ะ ในกล่องที่ว่าเรารู้สึกว่ามันน้อยไป โอเค เสร็จแล้วเราก็จะไปกันต่อที่เนื้อผัดเครื่องแกงนะคะ กำลังยกมาค่ะ มาหรือยังเนี่ย เนื้อผัดเครื่องแกงมาแล้วค่ะ อันนี้เมนูนี้เผ็ดแน่นอนค่ะ ส่วนตัวเนื้อจะเป็นเนื้อหมักสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ เนื้อจะมีรสชาติหน่อยๆอยู่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีความนุ่มไม่เหนียวค่ะ เติมผักเข้าไปก่อน อ่ะ เวลาตักเราจะพยายามตักพวกเนื้อ เนื้อสัตว์เข้าไปก่อนค่ะ ให้ ให้ดูเท่ากัน แล้วก็เราจะเติมพวกผักลงไปทีหลังค่ะ ส่วนที่มันเหลือๆเราก็จะเอามาแบ่งให้ในกล่องที่เรารู้สึกว่ามันยังน้อยไปค่ะ เหมือนทุกทีเลย แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ สิบห้ากล่อง ระหว่างนี้แอบเห็นมีคนเอาผักเอาอะไรมาช่วยเติมให้แล้ว สงสัยเห็นทำคนเดียวรู้สึกว่าช้า ปกติจะช่วยทำช่วยกันทำค่ะ สองสาม คน แต่ว่าวันนี้อยากอัดคลิปแบบว่าลงทุกขั้นตอนก็เลยตั้งกล้องถ่ายคนเดียว นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ปิดฝากล่อง ส่วนช้อนส้อมเราแยกไปให้ต่างหากนะคะ อันนี้ไก่ผัดพริกไทยดำค่ะ ปิดฝากล่อง โอเค ปิดให้ดูก่อน เรียบร้อย แล้วก็เนื้อผัดพริกแกง เติมปลากรอบ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ